สนับสนุนโดย MM88 Royal
ชักช้าอยู่ใยอย่าลืมแอดไปที่แอดเกมมันนะจ๊ะ กราบสวัสดีพลพรรคนักพนันทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับพี่พลสุรพลคนอยากรวยคนเดิมแล้วก็เกมมันมาใหม่นะวันนี้พี่พลพามาอยู่กันที่ GTM เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปแรกของ sweet bonanza ที่ผ่านไปเนี่ยโอ้โหได้รับเสียงตอบรับมาอย่างเหนียวแน่นซะเหลือเกินก็เลยทำให้เกิดคลิปที่2ขึ้นมานะครับผมวันนี้พี่พลนะเอาทุนมาทั้งหมด 3,048 บาทกันเลยนะจ๊ะซื้อ free spin ไปแล้ว 3,000 มาไปดูกันซิว่าเกมนี้จะแตกง่ายจริงๆอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเฮ้ยมา โอเคไม่รีรอรอรีกดไปเลยนะจ๊ะโอเค ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับคลิปแรกของ sweet bonanza ด้วยนะจ๊ะโอ้โหท่วมท้นถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะทำให้เกิด EP 2 ขึ้นมานะ เพื่อจะได้แสดงให้เห็นว่า เกมเนี้ยเนี่ยมันแตกง่ายหรือเปล่านะโอ้โหพูดไปพูดมาก็ลิ้นพันปะโถโอเคจังหวะนี้บวกมาแล้ว390 บาทนะครับผมนะ เป็นยังไงโอ้โหทุนหายกำไรหดนะเราซื้อ free spin ไปทั้งหมด 3,000 บาทกันเลยนะมาดูซิว่าตานี้จะบวกเท่าทุนหรือเปล่านะจ๊ะหรือว่าจะขาดทุนกันแน่นะ หลายๆคนเขาก็บอกเกมนี่มันแตกง่ายนะแต่ว่าซื้อ free spin นี่ขั้นต่ำมัน600 บาทกันเลยนะหากใครมีทุนเยอะก็สามารถไปลงทุนกันได้เลยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเลยนะจ๊ะอันแน่โอ้โหจังหวะนี้บวกไปแล้วเว้ยเฮ้ยเซนซาชแนลนะจ๊ะ 2,097 บาท มาว่ะนะขาดอีก300กว่าบาทจะเท่าทุนแล้วมาบวกอีก5 spin ฟรีกันเลยนะจ๊ะจังหวะนี้โอ้โหนะรอบไหนตัวคูณเยอะมันก็ไม่ combo ให้ปะโถเอ้ย มา ตัวคูณเกมนี้นี่มีถึงคูณ100กันเลยนะทำไปเล่นไปปะโถมา2รอบสุดท้ายว่ายังไงนะ รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหคูณ5ได้เท่าไหร่โอ้โห มารอบสุดท้ายของจริง <laughs> เป็นยังไง กล้วยไปแล้วนี่อะไร16คูณ12คูณ6ไปคูณ18อันน่า nice ไปเลยนะจ๊ะจังหวะนี้ปะโถ โอเคนะรอบแรกถือว่าได้กำไรมา400กว่าบาทกันเลยทีเดียว จัดไปเลยนะจ๊ะกับรอบที่2แต่เราจะปรับเบ็ดขึ้นนี่เลยซื้อ free spin ใน นี่ปั่นก่อนก็ได้ปะโถ 3,500 นี่เราขาดอีก100กว่าบาทไม่ใช่ขาด100กว่าบาทขาดอีก90กว่าบาทเท่านั้นนะเอาปั่นไปก่อนแล้วกันนะให้ได้ทุนนี่ 3,500 แล้วนะโอเคซื้อ free spin ในราคา 5,500 หมดเนื้อหมดตัวกันเลยเฮ้อนะเหลือตั้งทอนมา7 บาทกันเลยนะจ๊ะมาดูซิมารอบนี้จะตายอีกหรือเปล่านะ มาโท โอเคฝากฝังไว้หน่อยนะครับเร็วๆนี้พี่พลนะจ๊ะก็จะมีกลุ่มนำเล่นบาคาร่านะครับแต่กลุ่มนี้สร้างมาแล้วนะใครอยากเข้ากลุ่มนี่สามารถนี่เลย add ไลน์ไปคุยกันที่แอดเกมมันได้เลยนะครับแจ้งแอดมินเลยว่าอยากเข้ากลุ่มพี่พลนะโอ้โห น่าสนใจไหมล่ะนะและข้างหน้านะจ๊ะก็จะมีอันนี้ด้วยอะไรวะโอ้โหไลฟ์สดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเล่นสดกันให้ดูเลยนะอันแน่โอ้โหจังหวะนี้ปะโทนะเซนซาชแนลอีกแล้วนะโอ้โห 2,695 บาท มาขาดอีก700คืนทุนไหว2โอ้โหมาอ๋อ เขาบอกเกมนี้แตกง่ายนี่น่าท่าจะจริงปะโท นะเป็นยังไงโอ้โหคูณ20มานะจังหวะนี้คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่49 6,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวโอ้โหนะมาแล้วว่ะโอ้โหนะโอ้โหจังหวะนี้ มาได้จับเงินหมื่นสักทีนะโอ้โหเหลือตั้งกี่รอบเนี่ย6 รอบมา ไม่เคยจับเงินหมื่นสักทีนะ มีแต่เล่นบาคาร่าแล้วได้นี่เล่นสล็อตได้เนี่ยเป็นเกมแรกเลยนะ มา 9,367 บาทแล้วขาดอีกนิดหน่อยจะถึงหมื่นมาจะถึงหรือไม่นะมาช่วยกันลุ้นด้วยนะจ๊ะหน้าคูณ4ไปจังหวะนี้35 บาทรับทรัพย์มานะครับฝากฝังไว้หน่อยนะใครสนใจอยากเข้ากลุ่มพี่พลนี่ สามารถ add ไลน์ไปคุยกันที่แอดเกมมันได้เลยแจ้งแอดมินได้เลยแอดมินอยากเข้ากลุ่มอีตาพี่พลนะทำยังไงนะเดี๋ยวแอดมินก็ส่งลิงก์ให้เองนะ นะเรามาร่วมพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะจังหวะนี้ดูไปก่อนที่คูณ35เท่าไหร่ 1,700 บาทโท ธรรมดาซะที่ไหนล่ะไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเงินโอ้โห 10,000 แล้วโอ้โห นั่นไงนะจบเกมนี้ด้วย 11,205 บาทกันเลยนะจ๊ะถือว่า mission complete อีกแล้วคลิปนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดไปเลย สนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมันนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ